กัดแล้ว อยู่แล้วครับ ได้ผลนะฮะ แต้มแรกนะฮะ เดี๋ยวนะครับปล่อยจังหวะนะ กัดนะฮะ อยู่แล้ว กัดแล้วครับอยู่แล้ว กัดเบาๆครับ นะใสสวยเลยฮะ เดี๋ยวได้ใช้ก็จะเป็นฮิปโปนะครับ มาเคียวยังเลี้ยวมากันนะฮะสุดยอดฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเปิดคลิปตรง โรงเรียนกสินธรนะครับ ก็หมายวันนี้ก็จะเป็นหมาย แถวคลองวัดลาดปลาดุกนะครับก็ผมจะตีไปจากโรงเรียนกสินธรนะครับไปถึง ประมาณก็เกือบวัดลาดปลาดุกนะครับก็ เป็นหมายนิยมนะครับในสภาพหมายก็เป็นหมายนะครับ ใครมาก็ต้องตีนะครับ ตีเลาะไปเรื่อยมาดูกันว่าวันนี้จะมีแต้มไหมนะและผม ยางที่ใช้ก็จะเป็นนะครับ ฮิปโปนะครับ ตัวเดิมนะครับที่ทำคลิปหลายๆคลิปนะครับก็ยังใช้ คุ้มค่าคุ้มราคาก็ยางเหนียวนุ่มนะครับฝากผลงาน กบยางสายบรรเลงนะครับไปชมกัน ภาพสภาพหมายก็จะ นี่ครับหมายเตี้ยนโล่งครับ ผมก็จะอาศัยตี ริม ตีขึ้นฝั่งแล้วก็ค่อยๆเคาะลงมาเอานะครับ ก็มาชมกันครับ ค่อนข้างรถเยอะนะครับก็ ติดถนนนะครับ อากาศก็เย็นด้วยวันนี้ ก็ กัดแล้ว อยู่แล้วครับ ได้ผลนะฮะ แต้มแรกนะ เดี๋ยวนะครับขอจังหวะนะ โอ้ย มาแล้วครับแต้มแรกครับ ใส สวยเลยครับ พุ่งออกมากัดเลยนะฮะ ปลาคลอง ครับ เอาเคี้ยวอย่างเยอะเหมือนกันนะสุดยอดครับ ฝากผลงานกับยางสายบรรเลงนะครับ ปุ๊บวัดสุกทันทีเลยฮะ ใสสวยแล้วครับน่าจะ8 ขีดได้นะครับ สุดยอดครับใหญ่ใหญ่ ตายเลย
ที่ได้มากินนะ
ใช่ฮะตัวประมาณนี้ ไหน
ที่ได้ตัวที่ตัวฝั่งนู้น
ใหญ่ นะฮะ
ยอด
แล้วก็ฟีดนะครับขอดูหน่อย แล้วก็กิด นิดนึงนิดนึง เนี่ยแล้ว ใสสวยๆหลายตัวแล้วนะครับ นี่วันหนึ่งได้ประมาณกี่ตัวครับ
วันก่อนตัด คืนเดียวได้ประมาณสักเกือบ10 โลได้ครับ
ปลาช่อนนี่นะ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวตัด
กัดแล้ว อยู่แล้ว นะ แต้มที่3นะครับ เดี๋ยวใช้ก็เป็นฮิปโปนะครับ ใสสวย ตีเลาะริมฝั่งนะครับสุดยอด ยังมีตัวให้ชมนะครับ ก็หลุดพอดีครับ ปลาเขียวๆอย่างเดียวมากัด เพราะ ก็มันก็ตามมากัดซ้ำ2 ครั้งนะครับ ก็ได้มามุมนะฮะ ได้มาเพิ่มอีก1แต้มนะครับเป็น4แต้มนะครับก็ แต้มที่5นะครับไม่ได้เปิดกล้องนะฮะก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ฮิปโปเหมือนเดิมนะครับสีเขียวของอาโจนะครับก็ ไม่ว่าจะไม่กัดนะครับ กัดแล้วครับอยู่ครับ กัดเบาๆครับ หมายเดียวเลย โอ้ หลุดแล้ว หลุดละไซส์สวยเลยนะครับ หมายเดียวเลยครับ ไปเที่ยวยิงเลี้ยวมากันฮะ มาได้ที่บ้านนะครับแถวบ้าน นะไซส์สวยเลยฮะ เดี๋ยวใช้ก็จะเป็นฮิปโปนะครับ มาเคี่ยวยังเลี้ยวมากันนะครับสุดยอดฮะ ถ่ายรูปนะครับ แต้มที่7นะครับก็ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นฮิปโปครับ ฮิปโปนะครับ หอยเขี้ยวยังเลี้ยวมากัดไซส์สวยแล้วฮะสุดยอดครับ พอไหม ตัวแต้มที่7ของวันนี้นะครับ สุดยอด แต้มที่2ครับนี่ไม่ใช่ แต้มที่8ของวันนี้ครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ฮิปโปนะครับ